นำข้อมูลจากไฟล์เดิมเข้าไฟล์ใหม่นะคะ อย่างแรกเลยเมื่อเปิดไฟล์ใหม่เข้ามา ให้ไปที่หน้าหลัก แล้วไปกดดูรหัสหน่วยงาน ไปเลือกหารหัสหน่วยงานที่เป็นของท่านนะคะ แล้วกดคัดลอกรหัสหน่วยงาน ไปที่ปุ่มหน้าหลัก แล้วนำรหัสหน่วยงานของท่านนะคะ มาวางที่ช่องรหัสผู้ใช้งานนะคะ เมื่อวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อของหน่วยงานของท่านก็จะปรากฏที่หน้านี้นะคะ หลังจากนั้นให้ท่านดำเนินการเปลี่ยนช่องแถบสีขาวทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องประจำเดือนนะคะ ที่ท่านจะยกมาทำในเดือนถัดไปนะคะ ช่องยอดยกมาณ สามสิบ กันยานะคะ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วนะคะ ให้ท่านไปเปลี่ยนเลขที่บัญชีเงินฝากธนาคารทั้งกระแสรายวันและเงินฝากออมทรัพย์ที่สถาบันการเงินการเงิน สองช่องนี้นะคะ หลังจากนั้นให้ท่านมาใส่ยอดยกมาณหนึ่งตุลานะคะ ใส่ที่ช่องนี้นะคะ รายการถ้ามีนอกเหนือจากนี้นะคะ ท่านสามารถเลือกได้ที่ช่อง list รายการตรงนี้นะคะ หรือถ้าไม่ต้องการรายการเหล่านี้นะคะ ท่านสามารถลบออกนะคะ แล้วก็มาเพิ่มได้นะคะ ที่ช่องนี้ หรือถ้าท่านมีรายการตามนี้นะคะ ก็ให้ท่านมาที่นี่นะคะ กดเพื่อทำรายการที่เลือกอัตโนมัติ ก็จะแสดงรายการที่โดยส่วนใหญ่ก็จะมีตามนี้นะคะ เมื่อใส่ยอดยกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านมาที่ผังบัญชีและงบทดลองนะคะ โดยให้มาที่ช่อง F และช่อง G สองช่องนี้นะคะ ให้ลบสูตรทิ้งนะคะ คลุมแล้วก็ลบกด delete นะคะ หลังจากนั้น ให้ท่านนำยอดที่ท่านจากไฟล์เก่ามาวางในไฟล์ใหม่นะคะ อย่างเช่นเป็นยอดของเดือนตุลาคมนะคะ ทีนี้ต้องการจะมาทำในไฟล์ใหม่ ตัวนี้ พิมพ์งบออกมาก็ได้นะคะ อ่ะ อย่างสมมติจะใช้ข้อมูลของเดือนตุลา ก็จะคัดลอก ข้อมูลเดือนเก่ามาใส่ในไฟล์ใหม่นะคะ อาคารเพื่อประโยชน์อื่นใครถนัดเปิดสองไฟล์แบบนี้แล้วก็คัดลอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์ตัวเลขเข้าไปก็ได้ นี่ทำตัวอย่างให้ดูนะคะว่าวิธีการคัดลอกทำยังไงรายได้สะสมจากงบรายได้ รหัสบัญชีของสพทจะดูนิดหนึ่งนะคะ จะเป็น สี่สี่ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง หลักการใช้งานไฟล์ก็จะเหมือนของกรมนะคะ ที่อธิบายไว้ ค่าไฟฟ้า ค่าไฟฟ้า เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ ค่าใช้จ่ายอุดหนุนด้านโภชนาการเรียบร้อย ทีนี้ก็มากรองดูนะคะ กดแสดงงบ อ่ะ ยอดยกมาของเดือนตุลานะคะ ในช่อง F และช่อง G ก็ตรงกันนะคะ ระหว่างเดือนยังไม่มีรายการอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็ยอดยกไปก็จะเท่ากับยอดยกมานะคะ หลังจากนั้นให้ท่านไปที่รายการบันทึกบัญชีรวมทั้งปีนะคะ เสร็จแล้วไปที่ไฟล์เดิม อาจจะเป็นไฟล์แยกประเภทหรือไฟล์รายการบันทึกบัญชีที่เชื่อมงบนะคะ ก็ไปคัดลอกข้อมูลจากไฟล์เดิมมา ก็มาวางค่าที่ไฟล์ใหม่ เรียบร้อย เช็คดูที่แยกประเภท เห็นไหมคะ ยอดยกมา กองข้อมูล โอเค เรียบร้อยนะคะ ตรวจสอบยอดในแยกประเภททุกรายการที่ยกมานะคะว่าข้อมูลได้ลิงก์หรือเปล่า แล้วก็ช่องรายงานรับจ่ายเงินก็เช่นกันนะคะ ดูช่อง F นะคะ ยอดยกมา อ่า ตรง ช่องรายการยังไม่มีรายการอะไรเกิดขึ้น ประกอบรับก็เช่นกัน รับจริงเนี่ยจะตรงกับที่เกิดขึ้นจริงนะคะ เป็นยอดรวมตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุ